เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยทำเลดีติดถนนท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกอยู่ครับถนนกว้างรถเดินทางสวนกันได้สะดวก ถนนคอนกรีตแต่ก็เป็น2เลนนะครับพื้นที่1ไร่มีบ้านพัก1หลังใกล้อ่างเก็บน้ำด้วยไฟฟ้าประปาสะดวกบ้านเลขที่พร้อมอยู่ พร้อมเข้าอยู่ได้เลยนะครับ มีพื้นที่เหลือปลูกต้นไม้ทำสวนได้อีกเยอะครับพื้นที่1ไร่บรรยากาศดีร่มรื่นน่าอยู่มีพันไม้หลากหลายชนิดในสวนครับ ร่มรื่นการเดินทางก็สะดวกสบายใกล้ตลาดใกล้เมือง ถ้าชอบก็ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับมาชี้เป้าบ้านสวยๆเลือกซื้อมาจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ท่านใดสนใจก็ไปดูสถานที่จริงประกอบการตัดสินใจก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองแปลงนี้อยู่ ใกล้กับอ่างเก็บน้ำหนองค้อศรีราชาชลบุรีนะครับ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยจะนัดดูที่ดูบ้านหรือจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็ติดต่อเจ้าของได้ครับ ราคาเปิดที่ 2,500,000 บาทฟรีค่าโอนบ้านสวน1ไร่ อยู่ชลบุรีครับสนใจก็ใส่ตรงเข้าไปได้สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ